บูชาพระรัตนตรัยกันนะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธภควา พุทธังภควัน ตังอภิวาเทมิ สวากขา โตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคนมการังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก็ขอ เจริญพร ญาติโยมสาธุชน ทุกทุกทุกท่านเลยนะ วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวัน นะ ก็ มาเจอกัน ก็ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้ถ่ายทอดมานอน มานานแล้ว มา โอ้ ไม่ดีเลย ก็ในวันนี้นะ ก็ จะมีการ อ่า ก็ เสียงอาจจะ ไม่ค่อยสม่ำเสมอ นิดหน่อย นะ แต่ก็ พยายามทำ ไปเรื่อยๆนะ ก็ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านที่ติดตามมารับชมกัน คนเรานะในทุกคนทุกยุคสมัยเนี่ยมักจะมีปัญหาสงสัยเหมือนเหมือนกันว่าเฮ้ย ใครเนี่ยเป็นคนสร้างโลก ทำไมเราจึงเกิดมา เราเกิดมาทำไม เมื่อหาคำตอบไม่ได้ก็เลยเหมาเป็นเหมาเอาว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหาโลกแตกนะเออซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าเฮ้ยเราเนี่ยอย่าไปสนใจคิดถึงปัญหาเหล่านี้เลย ความจริงเนี่ยปัญหาเหล่านี้เนี่ยรวมทั้งปัญหาอื่นๆอีกมากมาย นะ ก็ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงให้ความกระจ่างไว้กว่า สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้วนะ ทั้งคำตอบปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกมานานแสนนานเลยทีเดียว แต่เป็นเรื่องน่าแปลกนะที่เออทุกๆคนนะเออ ที่ทั้งติดตามแล้วก็ไม่ได้ติดตามนะก็ เรียกตัวเองว่าเป็นพุทธศาสนิกชนนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้รับความสว่างในเรื่องเหล่านี้ เมื่อสงสัยเรื่องเหล่านี้ก็ไปถามพ่อแม่นะพ่อแม่ก็ตอบไม่ได้ เมื่อนักเรียนสงสัยเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็ไปถามครูบาอาจารย์ท่านก็ตอบไม่ได้อีก เออ ก็แปลกดีเหมือนกันนะ แล้ว มาถามพระสงฆ์นะ เออ เออ ถาม อาตมา <laughs> เออ ก็ อืม ก็มันเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆนะ มันป่วยการที่จะคิดถึงนะ เอาเวลาไปศึกษาเรื่องอย่างอื่นเนี่ย มันน่าจะเป็นประโยชน์ ดีกว่า โดยสามัญสำนึกแล้วเนี่ย ถ้ารู้ว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาทำไมแล้ว คนเราย่อมจะตั้ง จุดมุ่งหมายที่ถูกต้อง แล้วก็ประพฤติปฏิบัติตนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่โดยเหตุที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ทราบว่า เอ๊ะ นี่เกิดมาทำไมนะ แต่ละคนจึงตั้งเป้าหมายชีวิตที่แฝงด้วย เออ มีทั้งกิเลส มีทั้งกามราคะนะ อืม หลายๆอย่างเลย เออ ก็ ตั้งเป้าหมายไปต่างๆนานา เออ ก็พอตั้งเป้าหมายผิดเนี่ย การดำเนินชีวิตเนี่ยก็ผิดไปด้วย ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนทั้งต่อตนเองแล้วก็ต่อผู้อื่น อันนำซึ่งมาความสับสนวุ่นวายในสังคมเนี่ยไม่รู้จบเลย ดังที่ ปรากฏ นะให้เห็นอยู่ในสังคมปัจจุบัน ก็ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะ ก็มีอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลย เออ ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตาเนี่ยสา ธุนะท่านรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายก็ได้ตอบคำถามเหล่านี้ไว้ได้อย่างชัด ชัดเจนเลย นะได้แสดงปาฐกถาธรรมแก่สาธุชนที่ไปปฏิบัติธรรมณวัดพระธรรมกาย ภายใต้หัวข้อเรื่องธาตุสี่ธาตุหกแล้วก็ขันธ์ห้ารวมสี่ครั้งด้วยกัน ปาฐกธรรมทั้งสี่ครั้งนี้เนี่ยได้ให้อธิบายได้อย่างเข้าใจอย่างง่ายๆนะถึงเหตุของการ ไปเกิดมาเกิดของแต่ละชีวิตเป็นวงจรของชีวิตเลย ธาตุอันเป็นองค์ประกอบของสำคัญของคนเรา การกลั่นธาตุให้บริสุทธิ์เหตุของความทุกข์ความเศร้าหมองในชีวิต การปฏิบัติตัวให้สามารถดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุขในโลกปัจจุบันที่กำลังก้าวรุดหน้าไปกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทั้งในแง่สุขภาพ สังคม การทำมาหาเลี้ยงชีพ ต่อจนการวางแผนอย่างถูกต้องในการอบรมเลี้ยงดูบุตรและเยาวชน ฝ่ายวิชาการเนี่ยก็มันก็เห็นแล้วมันก็มีคุณค่านะเออก็เลย แล้วก็ มีคุณค่าต่อการดำเนินชีวิตอย่างสงบสุข และถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเป็นอย่างยิ่ง นับตั้งแต่เมื่อทราบว่าคนเราเนี่ยตายแล้วเนี่ยเนี่ยมันไม่สูญนะ สิ่งที่สูญไปก็คือ ร่างกายของเรานะเออคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะแล้วก็อากาศธาตุมันยังอยู่อ่ามันเสื่อมสลายไป แต่วิญญาณธาตุเนี่ยยังอยู่คงอยู่นะแต่ถ้าวิญญาณธาตุเนี่ยยังมีอวิชชาอยู่นะก็ต้องไปเกิดใหม่ จะได้เกิดเป็นอะไรเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติของแต่ละคน ถ้ามันกันธาตุด้วยศีลสมาธิและธรรมะของ พระองค์นะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ย่อมสามารถดำเนินชีวิตเนี่ยอยู่อย่างเป็นสุขตามอัตภาพได้ได้นะเออเมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วนะก็มีสุคติ เป็นที่ไป และถ้ามีความเพียรสูง สามารถ กันธาตุให้กิเลสเนี่ยหลุด ออกจากวิญญาณธาตุได้โดยสิ้นเชิงเนี่ย ก็จะสามารถย่อมพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ไปเสวยสุขอยู่พระนิพพานชั่วนิรันดรตรงกันข้ามเออถ้าเราไม่รู้จักการกันธาตุให้ตัวเองบริสุทธิ์แล้วเนี่ยเออปล่อยตัวให้ไปจมอยู่ในกิเลสก็ เออ มันก็มีแต่ทุกขติเป็นที่ไปนะอืม ถ้าคนเราเนี่ยได้เข้าใจเช่นนี้แล้วนะเอ่อได้นำคำสอนไปปฏิบัติให้เกิดผลดีแก่ตนเองแล้วเนี่ย เขาเหล่านั้นเนี่ยเนี่ยหรือทุกคนที่ได้มารับฟัง ย่อมมีปัญญาที่จะพิจารณาตัดสิน ว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยดำเนินชีวิตอย่างไร นะดังนั้นนี่นะก็เลย เออ นะก็เอาเรื่องนี้เนี่ยมาเผยแผ่แก่พุทธศาสนิกชนแล้วก็ผู้แสวงปัญญาทั้งหลาย เพื่อเป็นพื้นฐานในการศึกษาความรู้ธรรมะให้ลึกซึ้ง ยิ่งขึ้นต่อไป แล้วก็เพื่อยึดเป็นหลักในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายทั้งในปัจจุบันและในอนาคต แล้วก็เพื่อสันติสุขอันไพบูลย์ของชาวโลกทุกๆคนนะ อืม ทีนี้เนี่ยเราก็ มา คุยกันว่า ขอความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในธรรมแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดแก่ท่านผู้ฟังทุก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 ท่าน นะ คำถามถามว่า ใครเป็นผู้สร้างโลก ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยล้วนมีปัญหาสงสัยตรงกันอยู่ปัญหาหนึ่งก็คือ ใครนี่นะเป็นคนสร้างโลกนะ อืมอ่าこの地球は誰で作ったでしょううんเออ เออね聞いたことあるからわからないね。えー、なんでちょっと聞いてください。ね。เออแต่ก็มักจะได้คำตอบนะที่ยังไม่ได้ทำให้สิ้นสงสัย ก็ถกเถียงกันไปถกกันมานะ โอ้โห เป็นปัญหาโลกแตกเลยทีเดียว เออ มีเรื่องเล่าว่าเคยมีเทวดาเนี่ยประชุมไต่ถามกันว่าใครสร้างโลก ก็มีเทวดากลุ่มหนึ่งเนี่ยตอบว่าพระพรหมเนี่ยเป็นคนสร้าง เทวดาช่างสงสัยก็ไปถามพระพรหม พระพรหมก็ตอบบอกว่า มหาพรหมเนี่ยเป็นผู้สร้าง เทวดาตอนนั้นก็เดินไปถามมหาพรหม มหาพรหมก็ตอบไม่ได้ จึงสร้างกล่าวไปว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าบอกต่อหน้าประชุมเยอะๆ ผู้ที่มีปัญญาน้อยตามไม่ทันก็สับสนไปด้วย และเพราะเรื่องมันสลับซับซ้อนนะ เอาไว้อธิบายให้ตามลำพังดีกว่า เมื่ออยู่ตามลำพังนี้แล้วเนี่ยเทวดานั้นก็ถามอีกนะ มหาพรหมก็เลยกระซิบบอกว่า เออข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เออ มหาพรหมก็ไม่รู้นะ เออ ทีนี้เรามาดูศาสนาต่างๆว่า เออ ใน ศาสนาต่างๆมี ทัศนคติว่าอย่างไรนะในคริสตศาสนาก็ระบุว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโอ้ God นั่นเองนะแล้วก็บอกด้วยว่าสร้างเสร็จภายในเจ็ดวันเจ็ดวันสร้างโลกเสร็จนะเออแต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าใครเป็นผู้สร้างพระเจ้า <laughs> ส่วนศาสนาอิสลามก็บอกว่าพระอัลเลาะห์นะเออเป็นผู้สร้างโลกแต่ก็ไม่ได้ระบุว่าใครสร้างพระอัลเลาะห์อีกเช่นเดียวกัน นะส่วนศาสนาฮินดูก็บอกว่าพระพรหมสร้างโลกนะแต่ก็ลืมบอกไปบอกว่าใครสร้างพระพรหมเออเราขายหลายคนก็สงสัยต่อไปอีกพระเจ้าพระอัลเลาะห์พระพรหมอะไรเงี้ยเออ เออก็เป็นนานาทัศนคตินะเออเราก็ไม่ว่าอะไรกันเขาพูดไปมาอย่างนี้นะก็ในฐานะที่อาตมาเป็นพระสงฆ์ก็ เออก็ให้ความคิด นะในแต่ละคนนะว่าท่านก็ เออมีทัศนคติก็อยากให้ พวกเราทุกๆทุกคนที่ได้มาฟังอาตมาก็ขอให้เปิดใจกว้าง นะเออเปิดใจกว้างมารับฟังพระพุทธศาสนา นะเออพระพุทธศาสนาเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากลับไม่ทรงกล่าวถึงผู้สร้างโลกแต่ได้ตรัสไว้ว่าโลกนี้นี่นะประกอบด้วยธาตุสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกเนี่ยก็ประกอบมาด้วยธาตุทั้งสิ่งมีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตประกอบด้วยธาตุทั้งสิ้นนะ คนและสัตว์เกิดขึ้นได้อย่างไร สิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยประกอบด้วยธาตุสี่คือ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลมนี่เป็นอย่างน้อยนะถ้าแยกอย่างละเอียดเนี่ยก็บอกสิ่งมีไม่มีที่ไม่มีชีวิตนะก็มีด้วยห้าธาตุคือธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุลม ธาตุอากาศนะแต่มักนิยมรวมธาตุลมไปอยู่ในธาตุอากาศไว้ด้วยกันจึงเหลือมีเพียงแค่สี่ธาตุสิ่งที่มีชีวิตโดยเฉพาะคนกับสัตว์ก็ประกอบด้วยธาตุหกธาตุ เออ ในคนนะก็มีหกธาตุ ธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุลมธาตุอากาศนะเป็น เป็นสี่ธาตุหลักๆนะแต่มีวิญญาณธาตุนะซึ่งมีวิญญาณ นะ ซึ่งเป็นธาตุรู้ในคนและสัตว์ โดยในกลับกันอาจกล่าวได้ว่าถ้าธาตุทั้งห้าคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุอากาศนะ ผสมกันถูกส่วนตามธรรมชาติ ก็จะเกิดโลกเกิดขึ้นนะ รวมทั้งสรรพสิ่งที่ไม่มีชีวิตทั้งหลายนะ เออ แล้วก็ธาตุทั้งห้าที่ผสมถูกส่วนกันดีแล้วนะ เมื่อมีวิญญาณธาตุหรือธาตุรู้เข้าไปรวมอยู่ด้วย ก็ทำให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ย มีชีวิตขึ้นมาเป็นคนหรือสัตว์เคลื่อนไหวได้ นะ จะลุกขึ้นยืน เดิน นั่ง นอน คิด หรือพูดได้ อย่างที่เราเห็นกันอยู่นั่นเอง ทีนี้ก็จะมาอธิบายบอกว่าเออองค์ประกอบของคนต่างกับสัตว์เดรัจฉานนะ ต่างกันอย่างไร คนกับสัตว์เดรัจฉาน เออ อะไรเกิดก่อนก่อนกัน เออ แล้วใครเป็นคนที่ทำให้ เออ เป็นเกิดสัตว์เดรัจฉานขึ้นมา เออ น่าสนใจนะ เออ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังบอกว่า เออ ทั้งคนทั้งสัตว์เนี่ยประกอบด้วยหกเหมือนกันเลยนะ เออ ทำไมคนกับสัตว์จึงต่างกัน สาเหตุสำคัญก็คือความบริสุทธิ์ของธาตุไม่เท่ากัน โดยทั่วไปเนี่ยธาตุในตัวคนจะมีความบริสุทธิ์มากกว่าในตัวสัตว์ และในตัวคนแต่ละคนก็จะมีความบริสุทธิ์ของธาตุก็แตกต่างกันด้วย คนไหนธาตุในตัวมีความบริสุทธิ์มาก ก็จะเป็นคนชั้นสูง คือรูปร่างหน้าตาสมส่วนเนี่ยไม่พิกลพิการผิวพรรณผ่องใส จิตใจก็งดงาม สติปัญญาก็เฉียบแหลม ถ้ามีความบริสุทธิ์ปานกลางก็จะมี อ่า อยู่ในประเภทคนชั้นกลาง คือรูปร่างหน้าตาก็พอไปได้นะ ผิวพรรณก็ไม่ถึงกับทราม จิตใจก็ไม่ถึงกับไร้กาจ แต่ก็ไม่ถึงกับฉลาดปราดเปรื่องนะ คนไหนธาตุในตัวสกปรก หน้าตาผิวพรรณจิตใจสติปัญญาก็ลดคุณภาพไปตามลำดับนะ จนกระทั่งอาจกลายเป็นคนพิการใบ้บ้าปัญญาอ่อนก็มี นะ ทีนี้เนี่ยสำหรับสิ่งที่มีชีวิตนะ เออ ธาตุสกปรกเนี่ย เออ มันมีมากกว่าเกิน เกินกว่าความเป็นคนได้ ทำไมมีธาตุสกปรก เพราะแรงบาป แรงบาปเลย นะ ที่ก่อมาแบบข้ามภพข้ามชาติมาเอง ก็จะทำให้รูปร่างพิการ เออ เออ ถึงขั้น หมดสภาพความเป็นคน กลายเป็นสัตว์เดรัจฉานพันธุ์ต่างๆในโลกนี้ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าจะมองสรรพสิ่งชีวิตทั้งหลายในโลก ด้วยความเป็นธาตุแล้ว สัตว์เดรัจฉานก็คือคนที่ ธาตุในตัวเนี่ยสกปรกอย่างหนักเลยทีเดียว จนกระทั่งธาตุในตัวเนี่ยไม่สามารถ เอ่อ จะเกิดเป็นคน หรือมีรูปร่างที่เป็นคน หรือ บาป เออ สิ่งช่วงให้เกิดไปเป็น สัตว์เดรัจฉาน เออ ก็เลยต้องวิบัติกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง หรือถ้าจะมองในแง่ของบาปกรรมนะ สัตว์ก็คือคนที่ถูกเครื่องจองจำพันธนาการชนิดถาวร อันเกิดจากแรงบาปหุ้มห่อจองจำไว้ตลอดชีวิต และเนื่องจากเครื่องพันธนาการเหล่านั้นเนี่ยมีรูปร่างต่างๆกัน จึงทำให้เกิดเป็นสัตว์ชนิดต่างๆทั่วโลกนั่นเอง แม้วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านกับกัลยาณมิตรศิวพรมิยาอุจินะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านมาณโอกาสนี้นะก่อนที่ได้มาฟังธรรม วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุในจิตอันเป็นบุญเป็นกุศลที่ทุกๆท่านได้มาฟังธรรมในวันนี้ พร้อมกันนี้ก็ขอตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาบารมีธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันตชาทั้งปวง บารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และบุญบารมีที่ทุกๆท่านได้สั่งสมอบรมมาดีแล้วตั้งแต่ในอดีตจวบจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ให้บุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงประมวลรวมกัน ให้เป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองและรักษา ให้ทุกๆทุกท่าน มีแต่ความสุขกายสบายใจ คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จสมดวงใจสมความปรารถนาจงทุกประการ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาวนาน ให้มีทรัพย์สมบัติมากมาย สั่งสมบุญ สร้างบุญสร้างบารมีได้อย่างไม่รู้จบหมดจากสิ้น เมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนา ให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย โดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญ ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา วันนี้เขาขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านมาณโอกาสนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้